คุณผู้ชมครับมีเรื่องราวพิเศษมาฝากคุณผู้ชมเราได้มีโอกาสอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันทุกเช้ามาหลายปีแล้วนะพรุ่งนี้
ค่ะ
อาจจะมีหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษครับ
โอ้อันนี้ special มาก
เนื่องในวาระนะ100 วันแห่งความอาลัยความพิเศษของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษก็คือเป็นหนังสือพิมพ์ในรูปแบบของแสงสีเสียงทั้งฉบับ
เป็นยังไง
ค่ะ
นะครับเพียงแค่นะ
อ่ะ
ใช้สมาร์ทโฟนนะฮะในแอปพลิเคชันก็จะมีแอปไทยรัฐ AR
อืม
สแกนลงบนหนังสือพิมพ์ก็จะมีคลิปวิดีโอภาพและเสียง ขอบอกว่าเช้านี้รายการเราโชคดีมากทางไทยรัฐส่งมาให้เราก่อน
ค่ะ
นะ
ที่แรกเลย
ให้เราได้มีโอกาสดูคุณผู้ชม
ไหนขอดูหน่อย
นี่เป็นตัวอย่างของนะฮะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่จะวางแผงในวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นฉบับพิเศษ มีไทยรัฐฉบับปกติและฉบับพิเศษพรุ่งนี้จะมีการตีพิมพ์หลายประมาณ 3 ล้าน
ค่ะ เท่าไหร่
3 ล้าน
ฉบับ
เยอะที่สุดเลยมะ
น่ะ
ปกติไทยรัฐจะตีพิมพ์วันละล้านพรุ่งนี้
ค่ะ
3 ล้านฉบับนะครับ
โอ้โห
ราคา 10 บาทเท่านั้นนะฮะได้
ค่ะ
ค่ะ
หนังสือพิมพ์ปกติ 1 เล่ม และเล่มพิเศษดูเล่มพิเศษเล่มนี้ครับ
ใช่ค่ะมา
เล่มพิเศษเนี่ยจะสอดแทรกมาถูกไหม
เดี๋ยว ให้ WOODY ลอง
ไหน
ไม่
ทำให้เรา
คุณลอง
ได้เช็ดมือถือด้วยกัน
ดู
เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับก็คือไทยรัฐ
ไทยรัฐ AR
ไทยรัฐ AR
AR ไปเรียบร้อยปุ๊บ
ค่ะ
โชว์น้องซีเป็นยังไง
นี่ครับ พอเริ่มต้นใช้งานเข้าไปปั๊บนะฮะนี่
คือเราใช้สแกนบาร์โค้ดเอาถูกไหมคะ
มันเป็นการสแกนแบบ AR นะฮะคุณก็สแกนไป
อ๋อโอเค
ค่ะสแกนไปที่ภาพแรกนะคะ
ที่ นี่
เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ
มีเสียงไหมมี
เดี๋ยวจะมีเสียงด้วย
อุ้ย
ก็จะมีเสียงผู้คนนะคะ
อุ้ย
ตะโกนว่าทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญค่ะ กับภาพแรก
อ่ะ
ดูภาพต่อมานะครับ
ถ้าเป็นดนตรีล่ะถ้าเป็นร้อง
ให้ดู
ค่ะ
เพลง
ให้ดูนี่เดี๋ยวเราจะสแกน
นี่ อุ้ย
อันนี้ก็เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเล่นดนตรี
อุ้ยเป็น
จะมีกราฟิก 3 มิตินะคะ ขึ้นมาพร้อมเสียงเพลง แล้วก็มีบทเพลงพระราชนิพนธ์เพลงแสงเทียนค่ะ
เฮ้ย อุ้ยดีอ่ะ
ดูเรื่องฝนหลวงนิดหนึ่งนะครับนี่
ฝนหลวงฝนหลวงฝนหลวงจะเป็นยังไงฝนหลวง
ฝนหลวง
ไหนน้องดูดิ อะไรอ่ะไปไหนอ่ะ
ปึ๊บนี่เป็นสกู๊ปพอกลับมาใหม่ปั๊บใช่ไหมฮะ
อ๋อ อ๋อมีสกู๊ปฝนหลวงด้วย
นี่ นี่นี่นี่
อุ้ย
นี่
เพราะมีเสียงเครื่อง
อุ้ย
เห็นเครื่องบินไหมเครื่องบิน
เครื่องบิน
บิน
ไหมนี่นี่
อุ้ยอุ้ยมีเครื่องบินด้วย
โอ้ยน่ารัก
นี่นี่น่ารักไหม
อ่ะ
เจ๋งอ่ะ
อุ้ยเจ๋งอ่ะมีเครื่องบินด้วยนางบินทำฝนหลวง
น่ารักจังเลย
นี่
โอ้แต่ละเครื่องบินแล้วเราก็ตามดูเครื่องบินได้ตลอดมาว่าเครื่องบินไปทางไหน
ใช่ใช่ใช่นี่ไงนี่ไงนี่ไงเราก็ดูเครื่องบิน
เหรอ
นะพรุ่งนี้ไทยรัฐฉบับพิเศษเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
เจ๋งเนาะ
3 ล้านฉบับด้วยกัน
ค่ะ
โอ้ควรค่า
ที่จะมีการตีพิมพ์นะฮะนี่
แก่การเก็บมากเลยอะต่อไปหนังสือพิมพ์บ้านเราคงเป็นแบบนี้หมดเนาะ เท่เนาะ
ไทยรัฐก็ล้ำมากนะครับ
ดูสิ ล้ำ
ใช
ก็
มาก
่
พรุ่งนี้ครบ100 วันพอดี 100 วันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลนะครับพวกนี้เป็นฉบับพิเศษของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ใช่ค่ะ
กิฟเชื่อว่าทุกคน
นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
อยากมีเก็บไว้
แต่คุณต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันด้วยนะครับ
ค่ะต้องอย่า
จริงๆ
ไทยรัฐ
ลืม
จริงๆมีสคสเขาเรียกสคส
AR
ของท่านด้วยในหน้าที่ 4 ใช่ค่ะก็จะขึ้นสคสทุกฉบับของท่านเพราะฉะนั้นเนี่ย
เหรอ เหรอเหรอ อยากเก็บเกี่ยวกับท่านไว้ทุกอย่างเลยที่บ้านแบบพอมี
โอ้ต้องเก็บไว้จริงๆ
ทุกอย่างเก็บไว้หมดเลยอ่ะทุกคนทุกบ้านแม่จะแบบสั่งมาให้ทุกคนที่บ้านของไทยรัฐอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บฉบับพิเศษเอาไว้เพราะว่าวันหนึ่งมันจะมีค่า
มาก
ครับ
มาก
คือต้องบอกว่าฉบับพิเศษนี้นะคะจะมี 64 หน้าราคาอย่างที่บอก 10 บาทเหมือนเดิมนะคะคือเรามาร่วมเก็บความทรงจำนี้นะคะกับหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนะคะ
ครับ
ค่ะ
เยี่ยมนะครับ